สวัสดีครับผมตีธนพลนะครับน้องรับบทเป็นน้องสายลมเองนะครับคนดีคนเดิมเพิ่มเติมมีคนปกป้องชื่อว่าพี่นับหนึ่งครับผมนี่
ที่ถ่าย pilot มา2 วันเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับจริงๆแล้วนอกจากเบื้องหน้าที่จะทำงานกันอย่างสนุกแล้วก็แข่งขันกับเวลาแล้วเนี่ยจริงๆเบื้องหลังก็สนุกกว่านะครับก็ในวันที่ถ่ายทำจริงๆนะครับมีซีนที่ใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะอย่างตัวสายลมเองนะครับมีซีนดราม่าประมาณ 2-3 ซีนแล้วก็ส่วนซีนที่ เจอกับพี่นับหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณอีก 6-7 ซีนกับเพื่อนๆอีกนิดหน่อยครับก็โดยรวมๆแล้วทั้งวันก็สนุกสนานมากครับใช้พลังงานเยอะมากๆแต่มาทำงานกับกองนี้แบบสนุกจริงๆครับ
การถ่ายทำมีอุปสรรคอะไร
อุปสรรคคือแค่เรื่องเวลาเลยครับแล้วก็เรื่องแสงบางทีเรากะว่าประมาณ 5:30 แสงจะตกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาจริงมันอาจจะเร็วกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ย้ายโลค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าสถานที่สวยๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไกลกันแต่ว่าการย้ายกองแต่ละทีมันใช้เวลาครับเพื่อให้ได้ภาพที่สวยที่สุดได้ไพลอตที่ดีที่สุดครับผมทีมงานและนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจอย่างมากครับสุดท้ายนี้นะครับตีก็อยากจะฝากไพลอตของ Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรักด้วยนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้พวกเราด้วยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายทำจริงๆนะครับดูไพลอตแล้วรู้สึกยังไงนะครับสามารถมาให้กำลังใจแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมไว้เจอกันนะครับ
ไม่ต้องดิพี่พูดแค่มิกกี้ป่ะ